พบกับกลุ่มสาระภาษาไทยอีกครั้งนะคะ กับในเรื่องของประโยค ก่อนหน้านี้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถามนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องประโยคคำสั่งนะคะ คำสั่งมาดูนะคะว่าประโยคคำสั่งเป็นอย่างไร ประโยคคำสั่งเป็นการสั่งให้ทำเห็นไหมคะ บางครั้งเราก็สั่งให้ทำหรือห้ามทำห้ามทำบางครั้งก็สั่งห้ามทำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ไม่ทำไม่ได้ ถ้าทำได้เนี่ยก็มักจะใช้คำว่าจงคำว่าต้อง ถ้าทำไม่ได้ก็มักจะใช้คำว่าอย่าหรือคำว่าห้ามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จงแปรงฟันก่อนนอน จงแปรงฟันก่อนนอน การแปรงฟันก่อนนอนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สมควรทำก็ใช้คำว่าจงก็ได้นะคะคำว่าต้องก็ได้ ต้องท่องสูตรคูณทุกวัน ต้องท่องสูตรคูณทุกวัน การท่องสูตรคูณทุกวันดีไหมคะ ดีทำได้สมควรทำก็ใช้คำว่าต้องหรือคำว่าจงก็ได้นะคะในประโยคคำสั่งลักษณะแบบนี้นะคะ อย่านอนดึก อย่านอนดึก การนอนดึกดีไหมคะไม่ดีไม่สมควรทำก็มักจะใช้คำว่าอย่าก็ได้คำว่าห้ามก็ได้นะคะ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ดีไหมคะไม่ดีฉะนั้นควรใช้คำว่าห้ามหรือคำว่าอย่าในประโยคคำสั่งนะคะนี่คือเหตุผลที่ต้องใช้คำว่าอย่าหรือคำว่าห้ามในกรณีที่ การกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีและใช้คำว่าจงหรือคำว่าต้องในกรณีที่ สิ่งที่จะทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีสมควรทำและทำได้นะคะ มาดูแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าจงคำว่าต้องคำว่าห้ามหรือคำว่าอย่านะคะในประโยคต่อไปนี้นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าข้อความที่เขาให้เรามาเนี่ยสมควรทำทำได้หรือว่าทำไม่ได้หรือไม่สมควรทำควรใช้คำใดนะคะ ข้อที่หนึ่งทำการบ้านทำการบ้านนี่สมควรไหมคะ ถ้าสมควรนักเรียนควรใช้คำว่าอะไรคะ คำว่าต้องก็ได้คำว่าจงก็ได้นะคะ ข้อที่สองดูทีวีดึก ดูทีวีดึกสมควรทำไหมคะการดูทีวีดึกดีไหมคะ ดูทีวีดึกดีไหมคะอ่า อ่าไม่ดีนะคะก็ใช้คำว่าอย่าก็ได้คำว่าห้ามก็ได้นะคะ ข้อที่สามทบทวนบทเรียนก่อนนอน ทบทวนบทเรียนก่อนนอนดีไหมคะ อ่าสมควรทำนักเรียนคิดว่าใช้คำอะไรดีคะ คำว่าจงก็ได้คำว่าต้องก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ เล่นเกมมาก การเล่นเกมมากดีไหมคะ น้องคิดว่าดีไหมคะ ถ้าไม่ดีจะใช้คำว่าอะไรคะ คำว่าห้ามหรือคำว่าอย่าก็ได้นะคะ ข้อที่ห้ารังแกน้อง ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ ใช้คำว่าห้ามหรือคำว่าอย่าก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องก็เป็นการขอความช่วยเหลือ หรือขอความร่วมมือ บางครั้งก็เป็นการขอความช่วยเหลือ บางครั้งก็เป็นการขอความร่วมมือนะคะ มักจะมีคำว่าการุณา โปรด ช่วย หรือขอให้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เช่น กรุณาปิดประตูเบาๆ นี่เป็นการขอร้องให้ปิดประตูเบาๆนะคะ ถ้าไม่ทำก็ได้ แต่คนคนนั้นคงจะดูไม่ดีนะคะ เพราะเป็นการขอร้อง เป็นคำที่สุภาพนะคะ โปรดเข้าเรียนให้ตรงเวลา โปรดเข้าเรียนให้ตรงเวลา ก็เป็นการขอร้องนะคะ ให้เข้าเรียนตรงเวลานะคะ ช่วยเก็บดินสอให้หน่อยครับ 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 ก็เป็นการขอความช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นประโยคขอร้องนะคะ ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ก็เป็นการขอความร่วมมือนะคะ ในการรักษาความสะอาด ใช้คำว่าขอให้ก็ได้นะคะ กรุณาก็ได้ โปรดก็ได้ ช่วยก็ได้นะคะ เรียกว่าประโยคขอร้องค่ะ